วิศวกรชาวจีนกำลังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนายานอวกาศที่มีมนุษย์โดยสารรุ่นต่อไป
เมิ่ง
โจหนึ่ง ยานอวกาศลำนี้เพิ่งจะทดสอบการบินหลบหลีกจากระดับสูงที่ศูนย์สำเร็จ ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในโครงการสำรวจดวงจันทร์ของจีน การทดสอบดังกล่าวมีขึ้นเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาปักกิ่ง ที่ศูนย์ปล่อยดาวเทียมจิ่วเฉียน ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน เครื่องยนต์หนีภัยของยานอวกาศได้จุดระเบิดความสำเร็จ ทำให้ชุดหอคอยแคปซูลถูกส่งกลับและดันขึ้นไปด้านบน และประมาณ ยี่สิบ วินาทีต่อมาแคปซูลส่งกลับได้แยกออกจากหอคอยหนีภัยที่สูงที่สุดตามที่กำหนดไว้ จากนั้น สอง นาทีต่อมาแคปซูลได้ถูกส่งกลับลงจอดอย่างปลอดภัยในพื้นที่ที่กำหนดด้วยความช่วยเหลือของระบบรองรับแรงกระแทกถุงลมนิรภัย นับเป็นการทดสอบยานอวกาศที่มีมนุษย์โดยสารหนีภัยออกจากโลกครั้งแรกอย่างสมบูรณ์แบบของจีนในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยครั้งก่อนนี้จีนได้ทำการทดสอบดังกล่าวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยใช้ยานอวกาศที่มีมนุษย์โดยสารชื่อเซินโจว